อ่าอยู่นั่นเอง คุณท็อปจงหาให้เจอ ผมเป็นกำลังใจให้ คอสโบม ปืนนี้จะยิงเหมือนลูกซองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวางกับระเบิด แต่ไม่ใช่กับระเบิดเลเซอร์แบบที่ผมเคยวางครับ ซันในอันนี้ไม่ค่อยดี อันนี้ปืนเลเซอร์ อันนี้คอสโบมชาร์จได้โอ้ ยิงกระจาย อันนี้ก็ปืนกล โอเค ผมต้องไปเอาลูกกระสุน คุณท็อป เจอบอทหรือยังครับ เออ ไม่ทันแล้วครับ คุณท็อป เอ่อ รู้ไหมเมื่อกี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ คุณท็อป ผมกำลังสาธิตอยู่ วางกับระเบิดใส่ตัวเองเฉยเลย ตายแล้วอัดลงคลิปซะด้วย ธงหายเลย คุณท็อปครับ ขอโทษนะครับ ผมทำธงหาย เดี๋ยวผมไปเอาคืนให้ใหม่ ไม่น่าเชื่อ รู้สึกวันนี้จะไม่ เล่นไม่ค่อยเข้าขาไงไม่รู้ อ้าว โห โดนบอทเอาธงไปเลย อ้าว เราได้ธงแล้วเหรอ อ้าว คุณกลับมาที่ฐานสิครับ รอลมอีกแล้ว เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย คุณน้องผมมาช่วยแล้ว โอเคสองตายเลยครับ คุณท็อป ผมช่วยคุณไม่ได้ <laughs> เสียใจด้วย เกมนี้นี่ถือว่าคนที่ เป็นแฟนพันธุ์แท้ Star Wars ไม่เล่นไม่ได้เลยนะครับเนี่ย แม่ แต่เสียดายคนปูเล่นไม่ได้ โอเค ผมบุกมาช่วยแล้วครับ เตรียมใจไว้ให้ดี นับหนึ่งสองสามแล้วไปเจอมาเลยครับ คุณท็อปกลับฐานเร็ว ผมช่วยช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วคุณท็อป กลับฐานกลับฐานกลับฐานอย่ามาสู้มันด้วย โอ้น้อยน้อยอยู่ เฮ้ย ผม คุณท็อปกลับฐานเร็ว กลับเร็วกลับเร็วอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง นี่เจอท่านี้เข้าไป เฮ้ยอะไรเนี่ย ตัวใหญ่นี่ นี่เป็นไงรีบอลมอสเตอร์ ไปแล้วคุณท็อปกลับหาเร็วเป็นก่อนเราต้องถอยแล้วจะสู้เป็นไหมเนี่ย คุณท็อป ก็กลับสิครับ ผมเลือดเหลือสี่สิบเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย อ๋อคุณท็อปลงมาแล้วเฮ้ยโอ้โหเกือบตก ตามมาด้วย คุณท็อประวังนะครับ มีตัวหนึ่งตามมาด้วย โอ้โหคุณท็อป เลยไม่เกรงใจรายการเลย นี่ผมอัดอยู่นะเนี่ย คุณท็อปเลยไม่เกรงใจรายการเลย โอเคเอาธงเข้าฐานแล้วเรียบร้อย ตานี้คุณตั้งไว้ที่เท่าไหร่ครับ แปด อืมโอ้โหรู้สึกตอนนี้ผมจะที่โหลเลยนะครับเนี่ย ทำไมเหรอยอดตายเยอะ ยอดค่าน้อยจริงเฮ้ยมาแล้ว อือมามา เฮ้ยโอ้โหเล่นโกงอ่ะเล่นปืนอ่ะทำไมไม่เล่นดาบไม่เล่นดาบด้วยกันเออ สาดเล่นดาบแล้วเนี่ยโอ้โห งั้นไม่เอาเล่นปืนก็ได้ เฮ้ยมา โอ้ no กฎของการเล่นปืน คือคุณอย่าเดินถอยหลัง ด่านนี้สำหรับคนที่เล่นปืนคุณอย่าเดินถอยหลังเด็ดขาด อ้าวคุณได้ธงแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวฆ่าเองฆ่าบอดเอง นี่เป็นไงผมกู้ธงคืนได้แล้วอ๋อ โอ้เลื่อนขั้นแล้วเป็นอันดับสามแล้วอ๋อ คุณท็อปกลับฐานเร็ว เดี๋ยวก็ตายอีก <laughs> ไม่เชื่อผมอีก ตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย เอ้าฐานไหน ไหนอะผมเฝ้าฐานอยู่เนี่ย เนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ย อ่าเจอคุณ คุณท็อปแล้วเดี๋ยวเดินตกเอื้อตาย <laughs> ผมจะขำไว้ โอเคคุณท็อปเก๊กกันหน่อย โอ้มาฟันผมทำไมเนี่ยฮะอะไร อะไรนะ อยากฮะ เฮ้ยไปแล้วเอ้ย เฮ้ยเป็นไงฝีมือผมโถ อะไรอะไรเนี่ยคุณท็อป อะไรเลย อืม อุ้ยชอ โอ้โหเลือดลดด้วย ใช้พลังจิตไม่ได้เหรอ โอ้
No.
ใจ แหม เสียดายครับคุณผู้ชม